สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ท่านอย่าเพิ่งเป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายๆนะถึงแม้ว่าจะมีใครอ้างว่านะต้องเชื่อนะเฉพาะพุทธพจน์พุทธวจนะนะคำตถาคตเท่านั้นอย่าเชื่อคำสาวกนะครับ แต่ท่านหารู้ไหมว่าบางทีผู้ที่แอบอ้างนะอ้างว่าเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะเป็นคำตถาคตเนี่ย แต่เมื่อนำคำพุทธพจน์พุทธวจนะคำตถาคตเนี่ยมากล่าวอ้างและพูดผ่านนะปากตนเองเนี่ยซึ่งเป็นสาวกเนี่ย มันเกิดการบิดเบือนคลาดเคลื่อนนะเพราะว่ามีการตีความนะแปลความขยายความที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากพุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิมที่ถูกต้อง ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่ามันผิดพลาดนะคลาดเคลื่อนไปจากกฎสัจจะความจริงนะในอริยสัจธรรมในโลกุตรธรรม ในมรรค4ผล4นิพพาน1นั่นเองนะผมบอกว่าท่านอย่าเพิ่งเชื่อ แต่ท่านจงพิสูจน์นะจงพิสูจน์นะว่านี่เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะกล่าวไว้แบบนี้ นะแล้วท่านก็อย่าเพิ่งไปเชื่อนะผู้ที่แอบอ้างว่าเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะแล้วมาแปลความตีความขยายความ นะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันถูกต้อง นะแต่ท่านจงพิสูจน์ เขาพิสูจน์ก็คือนะนำพุทธพจน์พุทธวจนะนั้นน่ะตั้งเป็นสมมุติฐานก่อน เอาหลายคนบอกว่าอุ้ยอย่างนี้ก็ไม่เคารพพระพุทธเจ้าอย่าเข้าใจผิด แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็สอนว่าจงใช้หลักกาลามสูตร อย่าเชื่อแม้แต่เราเป็นพระพุทธเจ้าอย่าเชื่อคำของเราอย่าเชื่อคำตถาคตด้วยซ้ำไป แต่ท่านจงไปพิสูจน์โดยการนำคำของพระพุทธเจ้านะนำคำตถาคตเนี่ยไปปฏิบัติ เมื่อท่านไปปฏิบัตินะครับโดยที่ท่านนำคำสอนพุทธเจ้าที่เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ย มาเป็นสมมุติฐาน เมื่อท่านนำสมมุติฐานเนี่ยไปทดลองปฏิบัติ เพื่อไปพิสูจน์ความจริงในจิตใจท่านเอง นะว่าจิตใจท่านเนี่ยเป็นเช่นนี้หรือเปล่าเมื่อเจริญสติปัฏฐาน4นะฝึกสติในกายฝึกสติในเวทนาฝึกสติในจิตฝึกสติในธรรมเนี่ย เห็นอย่างที่พระเจ้าเห็นไหม นะเห็นกฎในอริยสัจธรรมนะเห็นกฎในโลกุตรธรรมอย่างพระเจ้าบอกสอน นะในพุทธพจน์พุทธวจนะไหม นะถ้าท่าน เห็นนะก็คือท่านก็พิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ถ้าท่านไม่เห็นนะก็อาจจะแปลว่ายังไม่ได้ว่าไม่มีจริง นะแต่ว่าท่านยังไปไม่ถึง แต่ว่าถ้าเกิดนะท่านไป บอกว่าเห็นแต่สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยมันไปแปลความตีความขยายความมันไปขัดกับพุทธพจน์พุทธวจนะซึ่งมีอยู่รายรอบนะไม่ใช่เฉพาะพุทธพจน์พุทธวจนะที่ท่านนำมาอ้างถึง แต่ไม่ขัดแย้งกับพุทธพจน์พุทธวจนะส่วนอื่นๆในพระไตรปิฎกเนี่ยท่านต้องตั้งคำถามแล้ว ว่าการพิสูจน์ของท่านนะในเรื่องของ อริยสัจธรรมนะในเรื่องของโลกุตรธรรมด้วยตัวท่านเองเนี่ย ก็จะรู้ความจริงเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปหรือเปล่า มันเกิดจากความหลงนะหรืออำนาจกิเลสตัณหาหรือเปล่า ที่ท่านทำให้ท่านนึกคิดไปเอง นะว่าสิ่งที่ท่านได้พิสูจน์แล้วนะในพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ย แต่ดันแปลความตีความขยายความมาขัดแย้งกันเองกับพุทธพจน์พุทธวจนะในส่วนอื่นๆหรือแม้แต่ในอรรถกถา นะครับในพระอภิธรรมในพระไตรปิฎกเนี่ยท่านเคยคิดไหมว่าสิ่งที่ท่าน นะครับไปพิสูจน์มาเนี่ย มันอาจจะเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนหลงไป แล้วก็ได้ โดยเฉพาะผมมีโอกาสนะครับไปอ่านนะคู่มือโสดาบันนะที่พูดถึงเรื่องของพุทธวจนะนี่แหละ นะข้อดีก็มีอยู่นะเพราะรวบรวมนะลักษณะโสดาบันคุณสมบัติของโสดาบันต่างๆมากมายเนี่ย นะมาอยู่ในหนังสือคู่มือโสดาบันนะที่บอกว่าพุทธวจนะ แต่ข้อเสียก็มีคือความไม่สมบูรณ์แล้วก็มีการแปลความตีความขยายความที่ผมมองว่าผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากกฎสัจจะความจริง ประการที่หนึ่งที่บอกว่าไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เพราะว่าในคู่มือโสดาบันในส่วนของโสดาปัตติมรรคบุคคล2ประเภทเนี่ยคือธรรมานุสารีและสัทธานุสารี ซึ่งเป็นมรรคสมังคีบุคคลชั้นต้น มีการกล่าวนะไว้ในพระไตรปิฎกชัดเจน นะครับตามที่ผมอ้างอิงให้ฟังในหลายคลิปนะลองย้อนดู ว่าบุคคลโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ย นะก็คือธรรมานุสารีและสัทธานุสารีเนี่ย นะเป็นบุคคลที่เป็นมรรคสมังคีพูดง่ายคืออริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยรวมเป็นหนึ่งละในหนึ่งขณะจิต นะละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการไปละพร้อมกันก็คือสักกายทิฏฐิศีลปตปรามาสแล้วก็วิจิกิจฉา แต่ผู้ที่ อ้างถึงคู่มือโสดาบันเนี่ยกลับไปแปลความตีความขยายความนะพุทธวจนะว่า นะโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ยละประหารกิเลสสังโยชน์ นะครับเพียงแค่ข้อเดียวคือสักกายทิฏฐิ ก็เลยกลายเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลก็คือปิดกำเนิดอบายนรกละจะไม่ตายในระหว่างนี้ ก่อนที่จะไปถึงโสดาปัตติผลแล้วจึงไปละกิเลสสังโยชน์อีก2ข้อคือศีลปตปรามาสและวิจิกิจฉา ซึ่งคำอธิบายอย่างเนี้ย ที่อ้างว่าเป็นพุทธวจนะที่อยู่ในคู่มือโสดาบันเนี่ย มันไปคัดง้างกับกฎสัจจะความจริง ปรากฏการณ์มรรคสมังคีของจริง ไปคัดง้างกับหลักฐานนะครับในพระไตรปิฎก ในอรรถกถาแล้วก็ในพระอภิธรรม ที่มีการกล่าวถึง นะในเรื่องของการเกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีอริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิตในสัมมาสมาธิ ในโสดาปัตติมรรคจิต นะในโสดาปัตติผลจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้ความขัดแย้งแบบเนี้ย เราอ้างว่าเป็น พุทธวจนะในคู่มือโสดาบันเนี่ย ผมบอกว่าเป็นอันตราย มันทำให้ผู้ที่ไม่รู้อ่ะยังเป็นปุถุชนนะไม่รู้ความจริงเนี่ยหลงเชื่อไป แล้วบางทีก็แปลความตีความนะ คาดนึกคิดไป ว่าตัวเองเนี่ยละสักกายทิฏฐิไปแล้ว นะ ได้เห็นการเกิดการดับนะของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ได้เห็นการเกิดการดับความเป็นไตรลักษณ์นะครับของผัสสะ นะของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ได้เห็นการเกิดการดับนะความเป็นไตรลักษณ์นะครับของวิญญาณนะที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตัวเองได้ละสักกายทิฏฐิไปแล้วนะเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลไปแล้ว นะทั้งที่พอไปถามดูอาจจะไม่รู้จักคำว่ามรรคสมังคีด้วยซ้ำไปอริยมรรคมีองค์8ประการรวมกันเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิตในสัมมาสมาธิไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ก็ไปตีความว่าการที่ละสักกายทิฏฐิ นะไปละในเอกคตาจิต ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะคำว่าเอกคตาจิตเนี่ยไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าเกิดมรรคสมังคีนะ ในเอกคตาจิตเนี่ยแปลว่าจิตหนึ่งมันสามารถเกิดได้ในรูปฌาน4ก็มี องค์ประกอบในรูปฌาน4จะมีเอกคตาอยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง เพราะว่าบางทีเรานึกนึกคิดคิดนะส่องในคู่มือโสดาบันเอานะส่องคุณสมบัติต่างๆดูเหมือนว่าเราจะเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลละ แต่พอไปถามเรื่องมรรคสมังคี นะซึ่งเมื่อเกิดมรรคสมังคีนะรวมกันเนี่ยจะต้องละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการพร้อมกัน ไม่ได้รับเพียงแค่ข้อเดียว กฎสัจจะความจริงเป็นอย่างนี้ อริยบุคคลขั้นโสดาบันเนี่ยเห็นอย่างเดียวกัน ว่าอริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิต นะครับในโสดาปัตติมรรคจิตจะละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการนี้พร้อมกันเลย แล้วตามด้วยโสดาปัตติผลจิต และจะมีความสอดคล้องนะตรงกันนะกับในอรรถกถา ในโสรถญาณญาณ16นะก็คือเมื่อฝึกเจริญสติปัฏฐาน4นะตามหลักนะครับของโพธิปักขิยธรรม37เนี่ยจนบริบูรณ์ นะจิตจะขยับนะเกิดวิวัฒน์ขึ้นมานะจนกระทั่งถึงเรียกว่าสังขารุเบกขาญาณนะในญาณที่11และตามมาด้วยอนุโลมญาณในญาณที่12และตามมาด้วยโคตรภูญาณนะญาณของการข้ามโคตร นะจิตของผู้ที่นะเจริญนะโสดาปัตติมรรคนะครับมาจนถึงจุดเนี้ยจะเห็นว่าความแตกต่างนะครับระหว่างปุถุชนกับอริยชนเนี่ย มันแตกต่างจากความเห็นผิดตรงไหน นะพอมันข้ามนะโคตรบุถุชนมานะก็จะเข้าสู่อริยชนเนี่ยตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าโคตรภูญาณคือญาณที่13และตามด้วยญาณที่14คือมรรคญาณญาณที่15ก็คือผลญาณมรรคญาณก็คือนะครับ ปัญญานะที่เห็นการละกิเลสสังโยชน์3ประการนะในโสดาปัตติมรรคจิตนั่นเอง นะแล้วตามมาด้วยผลญาณก็คือนะโสดาปัตติผลจิตนั่นเองนะเสวยวิมุตติสุขนะจากการละประหารกิเลสนะสังโยชน์3ประการ แล้วจึงตามมาด้วยนะปฏิเวคญาณญาณที่อย่างรู้ว่านะกิเลสใดถูกละไปแล้วและยังเหลืออะไรอยู่นะเพราะฉะนั้นก็จะสอดคล้องนะครับตรงกับในอรรถกถา แล้วก็สอดคล้องตรงกับในพระอภิธรรมนะในเรื่องของโลกุตระ จิต8ดวงนะก็คือโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิต นะสกิทาคามิมรรคจิตสกิทาคามิผลจิตอนาคามิมรรคจิตอนาคามิผลจิตนะครับอรหัตตมรรคจิตอรหัตตผลจิต ผมจึงบอกว่าจงพิสูจน์แล้วจึงจะรู้ความจริงของอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมด้วยตนเอง เมื่อท่านนะพิสูจน์แล้ว และรู้ความจริงของอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมด้วยตัวท่านเองแล้วเนี่ย มันจะไม่คัด ง้าง นะไม่ขัดแย้ง ระหว่างพุทธพจน์พุทธวจนะในส่วนต่างๆจะไม่คัดง้างขัดแย้งนะครับกับพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับคำสอนนะของพระพุทธเจ้านะครับทั้งในส่วนของพระสุตตันตปิฎกนะในพระไตรปิฎก และไม่คัดง้างคัดค้านนะครับกับคำของพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ นะผู้เป็นพระอรหันต์พระอริยสงฆ์สาวกนะในอรรถกถาก็ดีนะครับในพระอภิธรรมก็ดี มันจะสอดคล้องตรงกันหมด มันใครที่ปฏิบัติไปแล้วบอกว่าพิสูจน์แล้ว นะพิสูจน์แล้วนะเห็นการละกิเลสอย่างนี้นะแต่อ้างว่าให้เชื่อเฉพาะพุทธพจน์พุทธวจนะคำตถาคตให้ปฏิเสธคำสาวกให้ปฏิเสธคำพระเถระ นะที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะพระไตรปิฎกไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนเนี่ยท่านต้องไปทบทวนตัวเองนะ แต่ว่าการปฏิบัติธรรมของท่านนะที่ท่านมองเห็นว่านะ ได้ไปถึงโสดาปัตติมรรคบุคคลโสดาปัตติผลบุคคลเนี่ย มันไปถึงจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่การนึกนึกคิดคิดส่องไปส่องมาแล้วก็เชื่อผู้ที่ขยายความแปลความตีความพุทธพจน์วจนะ ว่าเป็นอย่างนั้น ทำไมท่านหลงไปว่าท่านเป็นโสดาบันบุคคลแต่จริงแล้วเป็นโสเดา เพราะเกิดจากการคาดคิดนึกเดาเอาซึ่งไม่สอดคล้องตรงกับกฎสัจจะของความจริง นั่นคือผู้ที่น่าจะไปถึงโสดาบันจริงๆเนี่ยจะต้องเกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีอริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิต ในสัมมาสมาธินะครับในโสดาปัตติมรรคจิต ละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการคือสักกายทิฏฐิศีลพัตตปรามาสและวิจิกิจฉาพร้อมกัน แล้วก็ตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตทันทีนะครับ ว่ากลายเป็นพระโสดาบัน นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือกฎสัจจะความจริงซึ่งพระอริยบุคคลขั้นโสดาบันเนี่ยเห็นอย่างเดียวกัน กฎสัจจะความจริงมีหนึ่งเดียวนะไม่ได้มีหลายนัยยะ นะที่จะไปแปลความว่า ละแบบนี้ก่อนก็ได้นะแล้วค่อยไปละแบบนี้ไม่มี กฎสัจจะความจริงมีหนึ่งเดียว มันผู้ที่รู้เข้าใจกฎสัจจะความจริงมีหนึ่งเดียวเนี่ยพูดแล้วมันจะไม่คัดง้างกัน ไม่คัดง้างกับในพุทธพจน์พุทธวจนะในส่วนไหนๆในพระไตรปิฎกนะไม่คัดง้างนะกับส่วนของอรรถกถานะไม่คัดง้างกับส่วนของพระอภิธรรมนั่นเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสอดคล้องตรงกันเพราะเห็นสัจจะความจริงในหนึ่งเดียวกันนั่นเองนะจึงเล่าสู่กันฟังนะ ท่านจงพิสูจน์ก่อน แล้วจึงจะรู้ความจริงของอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมด้วยตัวท่านเอง ถึงเวลาแล้วนั้นนะท่านไม่ต้องไปถามใคร นะเพราะว่ากฎสัจจะความจริงที่ท่านรู้แล้วเห็นแล้วเนี่ยจะสอดคล้องตรงกับแผนที่ในพระไตรปิฎกทั้งส่วนที่เป็นพระสุตตันตปิฎกที่ท่านอ้างว่าเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะ และในส่วนของอรรถกถานะครับในโสรสญาณญาณ16และในส่วนของพระพิธรรมในโลกุตตรจิต8ดวงนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิด นะสำหรับผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรม และเป็นข้อเตือนใจนะครับสำหรับกัลยาณมิตรทั้งหลาย ซึ่งท่านอาจจะมาฟังในช่องผมเป็นครั้งแรกก็ได้นะผมก็เล่าสู่กันฟังเพราะผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ เพื่อจะไม่ให้ผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมนะผู้ที่ปรารถนาจะไปถึงอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมเนี่ยหลงทาง นะหลงไปว่าตัวเองเนี่ยบรรลุโสดาบัน แต่จริงแล้วมันไม่ใช่โสดาบัน แต่เป็นโสเดา นะเดาว่าการละประหารกิเลสนะสังโยชน์เพียงแค่ข้อเดียวคือสักกายทิฏฐิแล้วกลายเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคล ซึ่งในกฎสัจจะความจริงนะไม่ใช่เช่นนั้นนะ กฎสัจจะความจริงเนี่ยนะครับการที่ท่านจะไปถึงโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ยต้องเกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีอริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิตแล้วท่านเป็นบุคคลที่เรียกว่า มรรคสมังคีบุคคลชั้นต้นแล้วตามที่ผมกล่าวอ้างในพุทธพจน์พุทธวจนะในพระไตรปิฎกนะครับลองไปค้นหาฟังกันนะครับ นะอย่าเพิ่งเชื่อท่านจงพิสูจน์ ด้วยตัวท่านเองแล้วจึงเชื่อว่ากฎสัจจะความจริงเป็นอย่างไรนะครับซึ่งมีอยู่หนึ่งเดียวนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ